สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ชมช่องพัดสอนชาแนลค่ะ วันนี้ก็พาทุกๆท่านมาทำเมนูคลายร้อน น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ปั่นสดดื่มเย็นๆชื่นใจกันจ้า ขั้นตอนและวิธีทำก็ไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ แม่ชมก็มาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะเก็บไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมค่ะ เพราะว่าเราเอาไปปั่นสดเป็นน้ำผลไม้เราจะใช้ไม่เยอะค่ะ ได้มะม่วงหาวมะนาวโห่มาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้สะอาดกันก่อนนะคะ ต่อมาเตรียมน้ำเปล่าและน้ำเกลือลงไปผสมสองช้อนค่ะ น้ำเกลือแม่ชมจะใช้ในขั้นตอนหลังจากผ่ามะนาวโห่เสร็จ ก็จะนำลงไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือจะช่วยขจัดยางลดยางนั่นเองค่ะ และยังช่วยให้เราแคะเม็ดออกได้ง่ายด้วยนะคะ ขั้นตอนการแช่น้ำเกลือเพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันนะ ผ่าเสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือเลยค่ะ โดยการผ่าเป็นทางยาวแบบนี้นะคะ เราจะทำการผ่าไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในขั้นตอนหลังแช่น้ำเกลือเสร็จแล้ว เป็นขั้นตอนการแคะเม็ดค่ะ หลังจากเราแช่น้ำเกลือไว้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาแคะเม็ดกันค่ะ โดยการใช้ปลายช้อนแคะเม็ดออกแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะแคะออกได้ง่าย แคะไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากเราแคะเม็ดมะนาวโห่ออกเรียบร้อยแล้ว ก็นำมะนาวโห่ไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาด สองน้ำก่อน แล้วก็นำมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ แม่ชมใช้ทั้งน้ำแดงและน้ำเขียวนะคะ จะปั่นแยกกันคนละแก้วค่ะ ปริมาณน้ำแดงใส่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำเชื่อมแม่ชมได้ต้มเองนะคะ ก็ใส่ปริมาณเท่ากันค่ะ หกสิบมิลลิลิตร สำหรับน้ำเปล่าใส่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็นำส่วนผสมลงไป ผสมให้เข้ากันค่ะ ผลไม้รสเปรี้ยวเราจะใส่เกลือปลายช้อนชานะคะ ใส่ลงไปสักหน่อยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมน้ำเขียวแม่ชมก็ใช้ปริมาณเท่ากับน้ำแดงนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีปริมาณดูก็ใช้แก้วเป๊กเล็กก็ได้ค่ะ ถ้าใช้แก้วเป๊กเล็กก็ใช้ใส่เต็มแก้วเป๊กเล็กเลยค่ะ ความหวานนี่ก็ปรับตามใจชอบตัวเองได้เลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ปรับตามใจชอบตัวเอง ชอบหวานน้อย หวานมาก จัดได้เลยค่ะ เอารสชาติที่ตัวเองทานแล้วอร่อยชื่นใจ ทานแล้วคลายร้อนได้สดชื่นมากๆเลยค่ะ ต่อมาขั้นตอนการปั่นค่ะ ใส่มะนาวโห่ลงไปสามช้อน นำส่วนผสมน้ำแดงของเรามาเทเติมลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดปั่นได้เลย ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นน้ำแดงเสร็จแล้วก็มาปั่นน้ำเขียวต่อเลยจ้า ใส่มะนาวโห่ลงไปสามช้อนเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนเดียวกันกับการปั่นน้ำแดงเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปได้เลย จากนั้นก็กดปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยนะคะทุกท่าน ขอบอกว่ารสชาติเขาก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ปั่นสด วิตามินซีสูงมาก และวิตามินก็อยู่ครบด้วยค่ะ สีสวยน่ารับประทานมากค่ะ และรสชาติก็อร่อยมากด้วยนะคะ ส่วนน้ำเขียวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ รสชาติคล้ายแอปเปิลเลยค่ะ รสชาติไม่ต่างกันมากเลยค่ะทุกท่าน ลองไปทำทานกันดูนะคะ แม่ชม confirm เลยค่ะว่าอร่อย เป็นเมนูคลายร้อนได้ดีมากเลยค่ะ มะนาวโห่เขามีสรรพคุณทางยามากเลยนะคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะทุกๆท่าน แม่ชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ชมในการทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ